ไม่ฟองธนาโมค่ะเดี๋ยววัน5 7เย็นค่ะ 5 กันยายนค่ะ
หมดเวลาแล้วเพื่อน ก็ต้องเฝ้าไปอีกประมาณ10 นาที อีกประมาณ10 นาทีมาไวนะ
นะ
ถึงเวลาแล้ว
พูดไปนะ ถ้าเขาไม่ใช่คนไทยนะรู้ได้ยังไง
อะไรเลย
โอ้ไปที่นี่ขึ้นไปเหรอ
ไปที่ไหน
ไม่ใช่ฉันบอกว่าถ้าฉันไม่ใช่คนไทยฉันรู้ได้ยังไงว่าอ๋อ มาจากที่นี่แล้วก็ไปที่นี่ ขึ้นรถไฟนะฉันไม่เข้าใจนะถ้าฉันไม่ใช่คนไทย
ไม่รู้เหมือน คุณเป็นคนไทยเหรอ
ฉันบอกว่าถ้า
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ ไม่ใช่ทำไมที่นี่ไม่มีคนนะฉันคิดนะ
ใช่เหรอก็ไม่มีใครพูดกับคุณว่า ไปจากที่นี่แล้วยังไงยังไงไปยังไงนะ
อ๋อพวกเขารออยู่นี่ก็ได้ที่นี่ก็มีอันนี้
อ๋อถ้าเป็นคุณก็รออยู่นี่
อ่ะมีสองคน <laughs> มีสองคน
อะ พวกเขารู้นะพวกเรารู้ว่าขึ้นไปจากที่นี่นะก็ถ้าเราไม่รู้ ก็ไปยังไง
อืมเขาบอกว่านี่สอ รอที่นี้
แต่ว่ารออยู่สองที่ใช่ไหม
ใช่ ที่นี่เพื่อเอาส้มโอมาขายอันนี้มันเน่าหมดแล้วเพื่อมากินบ่ได้เลย20 บาทนะเนี่ยเดี๋ยวเขามากินบ่ได้สงสัยคริสต์แมนเขาเจ้า เอาไว้โดแล้วเพื่อมันกินบ่ได้สงสัยคริสต์แมนไข่บ่ออกนะเออ มากินบ่ได้แล้ว